ครับสวัสดีนะครับผมวัยรุ่นทุกคนนะครับผมวันนี้ก็มาเจอกับผมนะครับผมเด็กขู่ชาแนลนะครับ <Yeah. S 2> ก็วันนี้ก็นะเดี๋ยวมาเจอกับพวกอะคาเดมี่สายชิวนะครับผมเน่ <Huh? S 2> เบอร์จี๊ดนะครับผม <c oughs> อันนี้ก็คนแรกเลยบักเสืออ้วนเฮ้ยบักเสืออ้วนนะครับผมเดี๋ยวถามก่อนเป็นคนมาจากไหนอะไรยังไงเนี่ยเป็นคนบ้าอ่าเหี้ยบ้าจริงว่ะเอาดิมาจากไหน มาจากบ้านครับเอาเถอะเฮ้ยพี่อ่าบ้านเกิดมาจากไหนไอ้บ้านเกิดอะที่ไหนเียบูญครับอันนี้สาระสาระมาไกลมาทำอะไรอยู่นี่มาอยู่ครับเป็นลีสาระราอะเอาเป็นว่าก็ได้เข้ามาในรอบเนาะครกี่คนสุดท้ายเก่า เอาเป็นว่าอันนี้ก็เป็นหนึ่งตัวแข่งนะครับผมชื่อเสืออ้วนนะครับเสืออ้วนนะฉายามันอ้าไม่อ้วนตรงไหนอ้วนตรงนี้เนล็กไป s p อ่ะเดี๋ยวปักกระฝ้าช่องเลยปักช่องเลยนะครับเสืออ้วนสายชิวอเดี๋ยวให้ตรงนู้นอ่าเดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อ่าโอเคครับเดี๋ยวลงให้ตรงนี้นะครับผมก็เสืออ้วนนะครับผมเดี๋ยว อ่ะอย่างเงี้ยตอมพร้อมที่จะไปเจอกับบุญมีมีความพร้อมเท่าไหร่เต็มเลยครับเยี่ยมบุญมีดูอยู่ก่อนสวยได้นะครับนี่ทิงไม่หนทิ้งไม่ไหนใจครับสวยได้แล้วกันนะครับบุญมีใช่ครับสภาพทิงสภาพไม่ได้ไปสู้กับใครเอาที่สุเนี่ยมาทขโพสต์วันมีความบากโคตรสุดไหมไม่ได้ทิ้งอ๋อะลอยเลยลอยเลย ทีแปดออยเสียเลยอ่ะแต่ถามว่ามาที่โค้ดโอ้โหเยอะครับผมครับผโค้ดอาบนะผมเฮ้ยอย่างนี้โค้ดเลขยกช่างดีกว่าเดี๋ยวเขาจะด่ามใช่ใช่ะอ่ะในมุมมองพี่ว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์เพรมันเนี่ยหรือว่ามันพอได้ไหมไม่รู้อ่ะมันก็แล้วแต่เราไปตั้งใจเอารถไฟมาเอาไหว้ไหว้ไหวไหว เสร็จป <way> ุ๊บเราก็จะตามรถไฟกันไปอ่ะพร้อมๆหรอคือว่ามันมันคือไอพวกเด็กๆอ่ะคือต้องบอกไว้ก่อนคือทุกคนมันพร้อมอยู่แล้วแหละในการขับรถอะไรอ่ะคือไม่ขับได้ตลอดเวลาถูกไหมสกิลมันได้ไหมมันก็ได้แหละแต่ที่เท่าที่พี่เห็นคือไอ้ตอยมาไอ้ตอยมาแล้วทุกคนขับได้อยู่แล้วความกระตือร้อนความกระเสี่ยงมีอยู่แต่เห็นไม่ใครอยากจะเป็นช่างเลย คือขับรถต้องการช่างใช่ไหมไม่ใช่จริงๆแล้วอ่ะการเป็นคนขับนะเว้ยมันต้องบอกมันต้องบอกได้ว่าอาการรถเป็นอะไรล้อเปรี้ยวหรือเปล่าสเตอร์เอ่อพอยด์ไม้อะไรอย่างนหรือตื่นหน้าบ้าพครับออ๋อตอนนี้ไปครับอ่ะโอเคองต้องขอลาการณ์พี่ไปหมดแล้วครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเอฟเอฟซีขอคำคมพี่เอฟขอคำคมคำคมอะไรอีกดิดิอยากได้แบบไหนไม่แล้วก็ ไอ้เอซีขอคำคมไอ้ขอคำคมเนี่ยสพานลอยเนี่ยอ่ะสพานลอยตั้งใจฟังตั้งใจฟังไปอยู่เฟืองเมมท์่ายเลยเอาก็ตอนก็ตอนคิดได้เดี๋ยวพิ่งไปเอามันพอคิดได้ก็ตัดเท่านี้ไปโอ้โหโอเคขอจบคลิปเพล้ว จะเป็นไงเดี๋ยวค่อยโทรบอกโอเคโทรบอ่อะก็ไปตามนัดเดี๋ยวไปดูว่าผู้จัดบักเสืออ้วนจะเป็นยังไงรุไป Some brown, don't get caught in the matchstick. Fuel to the fire, ain't nobody can stop it. The trouble in my city, but you know i am across it. Got a 40 on my hip and I'm liable to spark it. Throw down these hits, my click is indivisible. I aim you duck, I squeeze, now you invisible. I'm not afraid of getting physical. All these different chemicals are fogging up my visuals. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Yo, yeah, we notorious, we ain't no runners. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Yeah, we some warriors, they ain't no gunners. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Put on my strap, put on the P, put on the map, put on my team Take out every motherfucker in between, know what I mean? Better myself, better my aim, better my rap, better my name Killing rappers, I'ma hang on by chains for the fame Never thought I would, and now I'm running. You don't wanna follow me?